สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทดลองวิทยาศาสตร์กันนะคะ เรื่องสีเต้นระบำค่ะ เราไปทดลองกันเลยค่ะ เราไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ นมจืด สีผสมอาหาร น้ำยาล้างจาน คัตเติ้ลบัด หลอดหยด และจานค่ะ ต่อไปเราจะมาทำการทดลองกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เทนมจืดลงไปในจานค่ะ และเด็กๆกรองน้ำนมให้นิ่งๆก่อนนะคะ ขั้นตอนที่สอง หยดสีผสมอาหาร เลือกสีอะไรก็ได้นะคะที่เด็กๆชอบ หยดลงตรงกลางจานเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนที่สาม นำคัตเติ้ลบัดค่อยๆจุ่มน้ำยาล้างจาน และจุ่มลงไปตรงที่เราหยดสีไว้ค่ะ เด็กๆค่อยๆดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ว้าว ดูสิคะ สีกำลังเต้นระบำกันใหญ่เลยค่ะ สวยไหมคะเด็กๆ การทดลองเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมสีถึงเต้นระบำได้ ก็เพราะในนมจะประกอบด้วยโปรตีน น้ำ แร่ธาตุ และไขมัน เวลาที่เด็กๆหยดน้ำยาล้างจานลงไป จะเห็นว่านมจะทำให้สีผสมอาหารไหลไปในทิศทางต่างๆ ที่เป็นแบบนั้นได้ ก็เพราะว่าน้ำยาล้างจานมีสารบางอย่างที่ทำให้โปรตีน น้ำ แร่ธาตุ และไขมันที่อยู่ในนมแตกตัว เพราะแบบนี้แหละค่ะที่ทำให้น้ำยาล้างจานช่วยให้เราล้างจานที่มันๆออกได้ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆทดลองวิทยาศาสตร์กันแล้ว เด็กๆอย่าลืมไปทดลองที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วส่งคลิปวิดีโอเข้ามาในไลน์กลุ่มให้คุณครูและเพื่อนๆชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูอ๋อมลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ